สวัสดีครับพี่เนท
สวัสดีครับบีท
วันนี้นะครับคำถามที่หลายคนสงสัยนะครับผมจะถามพี่เนทก็คือว่าการเลือกโฆษณาหน้า Feed อย่างเดียวนะเป็นอะไรไหมครับพี่
การเลือกโฆษณานะครับก็คือเลือกแบบกำหนดเองเนาะแล้วก็เลือกไปที่หน้า Feed Facebook อย่างเดียวนะครับ
ใช่ครับ
ตรงนี้นะครับก็แน่นอนแหละว่าคือมันก็จะมีสองแบบนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเขารู้แล้วว่าจุดหมายเนี่ยเขาคืออะไรปลายทางนะครับเป้าหมายเขาแล้วว่าเออลูกค้าเขาอยู่ที่หน้า Feed เยอะนะครับแล้วเขาก็เลือกไปที่หน้า Feed ซึ่งตรงนี้ไม่ได้ผิดนะครับแต่แน่นอนว่าการเลือกจุดจุดเดียวเนี่ยนะครับมันจะทำให้มีการแข่งขันเนี่ยค่อนข้างสูงเรื่องการ bidding ราคาเมื่อเราไปเลือกพื้นที่เดียวหน้า Feed นะครับแน่นอนว่ามันก็จะมีการแข่งขันเยอะนะครับซึ่งอาจจะทำให้ค่าโฆษณาของคุณเนี่ยนะครับแพงตามขึ้นไปด้วยนะครับนั่นก็คือลักษณะการเลือกหน้า Feed เพียงอย่างเดียวนะครับถ้าไม่เชื่อนะครับลองไปเลือกดูนะครับแล้วก็คุณจะเห็นระบบแจ้งเตือนขึ้นมาทันทีเลยระบบ Facebook เขาก็จะบอกว่าถ้าเลือกน้อยกว่าหกตำแหน่งเนี่ยมันก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ตึ๊ดๆซึ่งแต่ละเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็อาจจะไม่เท่ากันบางครั้งอาจจะขึ้นเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับที่อาจจะทำให้ค่าโฆษณาของคุณแพงขึ้นนะครับนี่แหละครับคือลักษณะการเลือกไปที่จุดจุดเดียวมันก็จะทำให้มีการแข่งขันกันสูงขึ้นและมันก็จะทำให้ราคา ad ของเราสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับแต่ถ้าเราได้ลูกค้าทุกอย่างก็คือจบถูกต้องไหมครับ
โอ้ขอบคุณมากครับพี่เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยสงสัยคำถามนี้มากครับเพราะว่าต้องการคำตอบครับขอบคุณมากครับพี่เนท
ครับบิ๊ก